คันนี้นะครับผม
บินครับ
เราก็เลยลดไว้เจ้าแม่ย่านางเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแต่เช้าแล้วครับเนาะตอนนี้ก็ตี 5กว่านะครับผม วันนี้คุณชายก็จะออกเดินทางมีใส่กระเป๋านี้ด้วยกระเป๋าไทยใหญ่ จะออกเดินทางไปต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับเนาะวันนี้เก่าเขาใหม่เล่านะครับเนาะซื้อรถมือสองเบิ้ลนะครับผมแต่ก็สภาพก็ยังดีอยู่นะครับผมวันนี้จะซื้อให้ลูกบ่าวนะครับเนาะ น้องสาวได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกบ่าวนะครับผมเดี๋ยวคุณชายก็จะไปรับรถไปรับน้องใหม่วันนี้วันดีด้วยนะครับเนาะไปรับแล้วก็ไปวัดนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าเป็นรถอะไรนะครับผมยังไม่เฉลยนะครับผมไป let's go เดินทางไกลอยู่นะครับ กว่าจะมาถึงตอนนี้6 โมงกว่าแล้วนะครับนี่ เพิ่งมาถึงนะครับ นี่บ้านมันจะอยู่นี่ เป็นรถเจ้าบ้านนะครับ ไม่ใช่รถในเต็นท์นะครับเนาะ นี่ถึงแล้วนะครับ พอดีเพิ่นมีรถหลายกันนะครับเนาะ3กันก่อนนะครับผมก็จะขาย1กันนะครับเนาะ ถึงแล้วครับนี่คันนี้สีเทานี่นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ นี่เจ้าของมาละ นี่ลูกบ่าวครับผม คันนี้ ข้าว <laughs> คันนี้นะครับผม สวยๆรถงาม <laughs> สวัสดีครับหรือยังโลสวัสดีครับ
นะครับเนาะ
อ๋อครับผม
ครับแต่พอดี
เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอะไรยังก็
ครับ เบาะนะครับ
ครับเปลี่ยนบอสอยู่ผมไปเปลี่ยนเป็นบอสนั่งครับ
บินครับ นะครับสาวสบายเลยครับ
เอ้ยลองถามเพื่อนลูกอันนี้ผมเข้าใจลองถามระบบเพื่อนก่อนเพราะระบบมันนี่ มาแล้วนะครับ นี่มาแล้วครับผม <laughs> มาตรา2นะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับเนาะวันนี้วันดีนะครับผม ออกไปแล้วครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับผมแต่ยังไม่เอาเข้าบ้านนะครับ วันนี้จะเอาไปเจิมก่อนนะครับผม เจิมเข้าบ้านก่อนนี่เจ้าของ วันนี้เอาไปเจิมวัด เวียงชัยนะครับผม วัดประจำของคนละชาติกันนี่แหละ เข็มขัดเข็มขัด ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้านะครับเนาะ เก่าเขาใหม่เด้า เราถือว่าใหม่อยู่นะครับผมสำหรับเรา ครับผม
จะคล้องที่กระจกนั่นก็ได้
ไม่อะไรที่เรานะ การ ช่องใครมาสักอย่าง
สตาร์ทเครื่องก่อนนะ สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทรถให้มันติดก่อน แล้วค่อยมัด
แล้วค่อยมา
เรียบร้อย พวงมาลัย
กลับแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไปที่บ้านต่อ เดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่ย่านางก่อนนะครับผมเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผมจะมี EP 2ต่อไปนะครับ ถอยถอยถอย ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ก็วันดีนะครับเนาะต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าก็เลยรถไหว้เจ้าแม่ย่านางเลยนะครับผมมาเจ้าของมาอะไร ชอบเลย เจ้าของรถใหม่ ว่ามันยิ้มอ่ะ <laughs> ของรถใหม่เสียงดังนักเราไม่ยิ้มอ่ะ นี่มีผลไม้มีไก่มีน้ำแดงนะครับเนาะนี่ ประมาณนี้นะครับผมไหว้เจ้าแม่ย่านางนะครับ วันนี้มันฝนจะตกนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝน สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมต้อนรับเก่าเขาใหม่เรานะครับเนาะที่จริงสำหรับเราก็ใหม่แล้วนะครับเนาะแค่นี้ก็แล้วมันก็พอใจแล้วนะครับ ว่า วันนี้ก็วันดีด้วยเดี๋ยวค่อยฉันก็จะปิดคลิปประมาณนี้ก่อนรอติดตาม EP ต่อไปนะครับผมวันนี้จะพาน้องใหม่ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมเจ้าของจะพาไปเที่ยวนะครับผมรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ